ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ มีข่าวบอกว่าเครื่องบินจากเบลารุสแล้วก็จากจีนบินเข้ากัมพูชา ทุกคนคิดว่าเครื่องบินเหล่านี้เขาบินเข้าไปทำอะไรครับ มีอะไรอยู่ในเครื่องบินบ้าง ขนอะไรบรรทุกอะไรไปบ้าง ลองคอมเมนต์ลองบอกกันหน่อย วันนี้ครับอัปเดตความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆศูนย์อำนวยการร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานำโดยผอ.ศูนย์ครับพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีก็พูดถึงความกังวลใจเพราะว่าหลายคนบอกเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจครับที่มีข่าวบอกว่ากัมพูชาอาจจะเสริมกำลังเสริมอาวุธหรือเปล่าเพราะว่ามีเครื่องบินเนี่ยบินจากเบลารุสเข้าไปที่พนมเปญรวมถึงมีเครื่องบินจากจีนครับบินเข้าไปที่กัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันในช่วงที่มีการตกลงว่า2ฝ่ายนั้นจะหยุดอยู่นิ่งๆ72 ชั่วโมงตกลงกันที่จันทบุรีหลังจากที่มีกระแสข่าวเกิดความกังวลใจวิเคราะห์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะฮะเบื้องต้นครับทางศูนย์อำนวยการแถลงข่าวเนี่ยบอกว่า ขอให้มั่นใจแม้จะมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเติมกำลังหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการใช้ขึ้นมาทางเราก็คือไทยเนี่ยมีมาตรการป้องกันดูแลพี่น้องประชาชนบางครั้งมันอาจจะเป็นข่าวที่เป็นข้อสงสัยก็ส่งมาหลังไมค์สอบถามกันได้เราพร้อมจะตอบซึ่งมีรายละเอียดมากกว่านี้ที่เราจะให้ข้อเท็จจริงได้ขอยืนยันไม่ได้เป็นภัยคุกคามใดๆเราทราบว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนปลายทางไปถึงที่ไหนผ่านประเทศอะไรบ้างเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยบรรทุกอะไรเท่าไหร่พิสัยการบินเท่าไหร่ควรจะมีอะไรบรรทุกอยู่ในนั้นบ้างเราก็ดำเนินการต่อในแง่ข่าวกรองก็คือมีข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ให้มั่นใจได้ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือสร้างบรรยากาศในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั้งสองประเทศที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบพร้อมเดินหน้าไปสู่สันติสุขนี่คือการแถลงสรุปใจความอีกครั้งจากผอ.ศูนย์นะฮะพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีอีกหนึ่งคนครับนาวาอากาศโทณัฐนัยจันเปล่งครับผู้ช่วยโฆษกกองทัพอากาศก็บอกว่าสำหรับเครื่องบินขนส่งสินค้าที่เดินทางไปยังกรุงพนมเปญเนี่ยกองทัพอากาศติดตามความเคลื่อนไหวแล้วอย่างใกล้ชิดและก็เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆด้วยขอให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนว่า standby 24 ชั่วโมงหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกองทัพอากาศทัพฟ้าไทยมีความพร้อมครับย้ำหนักแน่นแบบนี้นะฮะ ทุกคนครับสื่อนอกสื่อต่างประเทศก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้และตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ยไอ้เครื่องบินลำเลียงอดีตสหภาพโซเวียตของเบลารุสเนี่ยที่บินเข้าไปที่กัมพูชามันไปไล่เลี่ยกันเลยนะกับเครื่องบิน Boeing 747 Air China ที่มาจากปักกิ่งของจีนก็บินเข้าไปที่กัมพูชาเหมือนกัน โดยอ้างว่าเป็นภารกิจด้านมนุษยธรรมเพจ Army Military Force ครับโพสต์เอาไว้บอกว่าเครื่องบินขนส่งสินค้า Boeing 747 มีไฟล์มีรายละเอียดต่างๆครบเลยสายการบิน Air China ลงจอดสนามบินนานาชาติเตโชจังหวัดกันดารของกัมพูชาแล้วมีรายงานว่าเที่ยวบินดังกล่าวเนี่ยบินตรงมาจากเซี่ยงไฮ้และปลายทางคือมุ่งหน้ากรุงพนมเปญของกัมพูชาครับ ต่อมาครับรัฐบาลจีนก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการบอกว่า เป็นการจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมฉุกเฉินให้กับรัฐบาลกัมพูชา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ นี่คือคำชี้แจงจากจีน ทุกคนคิดว่าเครื่องบินต่างๆ เหล่านี้ขนอะไรบ้าง แล้วพอฟังแบบนี้แล้วเบาใจสบายใจขึ้นไหมคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามและกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ